ขอตังค์หน่อยครับ ขอตังค์หน่อยครับ ขอเศษตังค์หน่อยครับ เออพี่ครับพี่ครับ ผมขอตังค์หน่อยครับพี่ พี่ครับสงสารผมหน่อยครับ ผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับพี่
เออสรุปเดี๋ยวไปเอาน้ำที่ล้นมาหน่อยสิ
ได้ครับบอส
น้อง พี่เห็นว่าน้องอ่ะ ยังแข็งแรงอายุยังน้อย คนที่เขาลำบากกว่าเรา คนที่เป็นเหมือนเราหรือมากกว่าเราอ่ะ เขายังทำมาหากินสู้ชีวิตเพื่อเลี้ยงตัวเอง พี่เลยอยากให้น้องอ่ะ ลองหาตังค์ด้วยตัวเอง ดีกว่าต้องแบมือขอเขา
แก้วน้ำขวดนึงค่ะ
บอส เรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
เออสรุป ตอนนี้คุณเข้าใจดีใช่ไหมว่าบริษัทเราเผชิญอะไรอยู่ ตังค์ที่กู้ธนาคารน่ะก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติ ไหนหนี้นอกระบบอีก เงินเดือนพนักงานก็ยังไม่ได้จ่าย เอางี้คุณเอาทองกับรถไปขายก่อน ตังค์ที่ได้มาเอาไปจ่ายพนักงานก่อนเลย
แต่บอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่แล้วหนี้ที่ติดกูอะเมื่อไหร่จะคืน
เดี๋ยวผมขอเอารถเอาทองไปขายแล้วมาจ่ายเงินเดือนพนักงานก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ รถเนี่ยเป็นของกูแล้วอีกอย่างกูจะให้ลูกน้องกูอะมายกของมีค่าจากในนี้ไปให้หมด
เดี๋ยวก่อน ใครจะเอาอะไรในนี้ไปไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ
มึงเสือกอะไรด้วยวะ มึงเป็นใครบ้านมึงอยู่ติดทะเลเหรอใจมึงถึงกว้างขนาดนี้ น้ำหน้าอย่างมึงอ่ะจะมีปัญญาใช้ไทยมันเหรอ
มึงรู้เปล่ามึงดูถูกใครอยู่ เขาติดเงินมึงเท่าไหร่ เดี๋ยวกูใช้เอง
ห้าล้าน
แค่นี้เองเหรอ กระจอกว่ะ ในเนี้ย มีเงินอยู่หกล้าน ที่เหลือถือว่าเป็นดอกเบี้ย แล้วต่อจากนี้มึงอย่าให้กูมาเห็นหน้าแถวนี้อีกนะเอาไป เอาทองเอากุญแจรถมานี่ แล้วมึงไปไหนก็ไป นี่ของของเฮียครับ เฮียยังจำผมได้ไหมครับ เมื่อห้าปีที่แล้ว กับน้ำขวดละสิบบาทที่เฮียเคยให้ผม
อ๋อจำได้แล้วน้องมาได้ไง
ตั้งแต่วันนั้นที่เฮียเอาน้ำขวดละสิบบาทให้ผม ผมก็เอาทุนตรงนั้นไปต่อยอดธุรกิจอย่างอื่น จนตอนนี้ผมได้ประสบความสำเร็จทางธุรกิจ มากกว่าสิบสาขา และอีกอย่างครับเฮีย ผมอยากร่วมลงทุนกับเฮีย ในบัตรนี้มันมีอยู่สิบล้าน แต่ผมขอดอกเบี้ยนะเฮีย
แล้วน้องต้องการเท่าไหร่
ไม่มากหรอกครับ น้ำหนึ่งแพ็ค
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก